ธงชาติไทยมีกี่สีครับ
ห้าสีครับ
มีสีอะไรบ้างครับ
สีน้ำเงิน
อืม
สีขาว
อืม
สีแดง
อืม สีอะไรอีกสองสี สีอะไรอีกเร็ว สงกรานต์เดือนไหน
ไม่รู้ครับ
แล้ววันพ่อวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร
ไม่รู้ครับ
วันแม่วันที่เท่าไหร่เดือนอะไร
ไม่รู้
เรียนจบชั้นไหนมา
มหนึ่งเถิงครับ
มหนึ่งเทิง
ครับ
แล้วอย่างนี้ไม่พกบัตรประชาชนแล้วไม่มีเอกสารตำรวจจะให้ไปได้ยังไงอ่ะ ฮะ แล้วเรียนมาถึงมหนึ่งเทิงนี่ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเหรอไปเรียนหรือไปนอนหรือยังไง
ไปเรียน
ฮะ
ไปเรียนครับ
ไปเรียน ชื่อโรงเรียนชื่ออะไร
โรงเรียนบ้านบก
ฮะ
บ้านบกครับ
บ้านบกอยู่ตำบลอะไร
ตำบลหนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูอำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัด จังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ตำบลอะไร
ตำบล ตำบลบ้านพร้าว
อำเภออะไร
อำเภอเมือง
ไปเรียนวสิบห้าพี่